สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง lilifang Channel นะคะ วันนี้น้องฟางจะมารีวิวไมค์ Boya by Lm สิบ นะคะ เป็นไมค์หนีบปกเสื้อค่ะ ราคาเบาๆมากเลย เหมาะสำหรับคนที่อยากเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเป็น beauty blogger นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในกล่องเขาให้อะไรเรามาบ้าง ในกล่องนะคะเขาก็จะให้มาเป็นถุงแบบนี้เลย ข้างในก็จะมี ตัวไมค์ของ เจ้าไมค์ Boya แล้วก็จะเป็นมีที่หนีบเสื้ออย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มีใบประกัน แล้วก็มีคู่มือเล็กน้อย แต่ว่าเขาแถม ตัวฟองน้ำมาให้อีกอันหนึ่ง แล้วก็ ที่หนีบปกเสื้ออีกอันหนึ่ง นี่ ความยาวของสาย เดี๋ยวเราจะลองแกะดูว่า ความยาวของสาย คือเกือบหนึ่งวา ประมาณเมตร เมตรกว่านิดๆ เมตรครึ่ง ถือว่ายาวนะคะ เห็นปะ ของแท้นะคะต้องมีที่ให้สแกน เราสามารถสแกนแล้วก็ไปเช็คดูตัวเลขได้เลยว่าอันไอกล่องเนี่ยของจริงเปล่า <laughs> เดี๋ยวฟางจะทดสอบดูนะคะ ระหว่างเสียงที่ไม่ใช้ไมค์กับที่ใช้แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฟางต้องบอกทุกคนก่อนว่าเสียงที่ทุกคนได้ยินนี้คือมาจากเสียง iPhone สิบสอง Pro Max นะคะ ซึ่ง iPhone สิบสอง Pro Max เขาไม่มีรูแบบนี้ <laughs> เราก็ต้องซื้อตัวแปลงมาเพิ่ม นะคะ เดี๋ยวฟางจะลองทดสอบดูนะคะว่าระหว่างใช้กับไม่ใช้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะฟางก็ลองเสียบไมค์เจ้า Boya LM สิบ แล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูนะคะว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไง ตอนนี้นะคะฟางพูดใน ระดับเสียงเหมือนปกติเลยนะคะ ลอง test ดูนะคะ test test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ เดี๋ยวฟางจะลองติดตรงปกเสื้อดู โอเคค่ะ ระดับนี้นะคะ test test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณภาพเสียง เห็นเขาว่าเจ้าไมค์ตัวนี้นะคะ สามารถทำคลิป ASMR ได้เลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าได้ไหม เดี๋ยวเราลอง ลองกินดู
โอเคค่ะ สรุปเลยนะคะว่าเจ้าไมค์ Boya LM สิบ นะคะ เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นอยากเป็นยูทูบเบอร์หรือว่า beauty blogger นะคะ คุณภาพของไมค์ก็ดีเลย แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แต่ส่วนใครที่ใช้ iPhone ก็อาจจะต้องซื้อตัวแปลงตัวนี้มาด้วยนะคะ อืม ส่วนราคาของเจ้าไมค์ Boya LM สิบ นะคะ ฟางสั่งมาใน Shopee ในราคา สองร้อยแปดสิบห้า บาท แต่ถ้ารวมค่าส่งด้วยก็ประมาณ สามร้อย สามร้อย กว่าบาท <laughs> สามร้อย นิดๆนะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ คลิปหน้าอยากให้ฟางรีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องฟางได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย